สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ช่องนี้มีสาระไหมจะถาม คือว่าวันนี้ผมก็จะมีแขกรับเชิญแต่เขายังไม่เข้ามา เขากำลังงอนอยู่ นะครับ อ่า มาเริ่มเล่นกันเลย
นะครับด้วยไหน
การหุบปากให้ละ เริ่มแรกเราก็จะมา ลงกันก่อนดีกว่านะ
อย่าพูดดิ อีเจ็บ
ยุ่งคนอื่นนะไอ้การนี่โดน
แล้วติวให้อะ
ขอตรงนู้นอย่าไปสนใจนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ เครื่องเสีย
พี่เสียเหรอลองดูดิ น้ำมันหมด
หมดเลยมันหมดเลยอาการยายแล้วเครื่องตกหรอก การก็เล่นของการสิ
มันน้ำหมด เยี่ยนะเนาะเอ้ยมา
อย่าพี่ทำให้
เอ้ยแม่
นี่ไงนี่ไงพี่เห็นอะไรนี่ เอาไปเลย อืมอืมอืม
ไอ้เหี้ยหนูเต้นไม่หน่อย
อืม
ไอ้ ไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยเด็กกูเราไปร้อนแม่แล้ว
เข้าใจไหม ไม่หัวเล่น โอ้โหเปิดหมดปิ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 ดมากปิดมาก
ร้อนแม่แล้ว
เปิดเทียบแบบนั้นก็ไม่รู้เรื่องนะ
การพี่ปาทิ้งนะ อันนี้ไงพี่ได้แล้วได้คืนแล้วการเด้อ
เสียง
อ่าได้ละ
จุ๊บได้เหรอ
ได้แล้วไป
ไม่ยอมไปได้
ทำได้แล้วโอ้ยได้แต่
กู ทำได้แล้ว
อ่าแขกรับเชิญมาแล้วนะครับ มาแล้วสองคน
มีคนหนึ่งนะครับที่ต้องกะตายนะครับ
ใครต้องการไฟ
คุณเขตมาดูนะครับ
กำลังไป
ดูนะครับ
บินแป๊บ
มามาเร็วสิครับ
เราจะเอาตอน
เห็นไหมนะ
โอ้เห็นแล้วแต่ผมขี้เกียจเดินไปอ่ะ
เอาหน่อย
เอาดูนะครับ
ทำไงดีอ่ะขี้เกียจเดินไปอย่าเพิ่งไปครับ
คุณครับ
เฮ้ย
เอา
ผม
เออ
ผมยังไม่ดิ่งนะครับ คุณรีบไปดูดีกว่านะครับ
ตี
ก่อนที่จะฆ่าครับ
เย้
แล้วก็ตาย
ใครตาย
โทษทีนะครับ
ไอ้เหี้ย
ตบปากได้เก็บ
ไอ้เหี้ย
อย่าพูดอย่า
โทษทีนะค
หนูจะไปบอลได้แล้ว
แล้วพี่ก็ทำให้มันมันเล่นไม่ได้แล้วแม่กติการเอาการอยู่นี่เองเจอแล้ว
ะ เฮ้ยเขตหลบหน่อยนะครับ
อย่าเพิ่งพี่เจอการแล้วพี่ทำไงดี
คุณเขต การออกไปแล้ว คุณเขตหลบหน่อยครับ
ทำยังไงครับ
เดี๋ยวผมลิงการกลายเป็นลิงคุณนะครับ
เย้
ตายจ้ะครับ เฮ้ย ตายครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลาก่อน
หนูเสียเดียว
ซีรู
ปากไหม
ทูมอร์โล
อ๋อมีสองเล่มเลยก็ฟินสิครับ
ท่านก็ตาย
ไอ้เหี้ยรู้ไหมแม่จนตอนนี้นะ ไปบอลได้แล้ว
ไปดีกว่าฆ่ากันให้หมดเลย มันกันก็ตายไปเลยนะครับ แล้วก็มาทำงานของเราต่อคือกิจ
ครับแป๊บนึงนะครับ
และแขกรับเชิญคนนั้นตายไปแล้วช่างมัน
ก็เข้ามาอีกนะครับ ผมก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปแล้วเนาะ ไปไปไปจืบ
เขาจะมาอีกไหมครับ
มาแน่เพราะมันเพราะน้อยฉันแท้
ถ้ามาอีกน้องคุณก็จะตายนะครับ ไม่เป็นไรหรอก โอเค
ไปทำงานต่อกัน
ไปกันเถอะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำกลมไอ้นี่แล้ว ทำกรงแล้ว เอาเก้าอี้แล้วกันเอาเก้าอี้เก้าอี้ก่อนเก้าอี้ยืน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 
ไอ้เหี้ยไปหาพี่ติดแล้วพี่เจ พี่เจอะพี่เจอะพี่เจอะขอ ขอตีหนูหน่อยอะ ตีหนูไม่หนูเจ็บอะ ตีหนูไม่รู้เรื่อง ตีหนู ตีหนูเจ็บโอ้โหดูดิ ไอ้นอกก็ไปเร็วๆใจ นี่ ทำไมเจ้า
เอากลับนั่งนี้ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอานั่นนเลยนั่นน่าจะวิธีเลย
กิ๊กจะมากินหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจัดที่นั่งให้น้องๆก่อน น้องไหนก็ไม่รู้ เราป้ายา
วัวเห็ดนะครับ
มานั่ง
เราจะฟาร์มวัวเห็ดดีไหมครับคุณเขต
เราได้รู้จักพี่ดี
มานั่งไปสิ